ครับสวัสดีครับนี่เจอมาครับวันนี้นำสถานตรวจเช็คซ่อมเครื่องซักผ้าฝาหน้านะครับ Electrolux นะครับ มีปัญหา น้ำเข้าตัดไม่เต็มถังนะครับเท่าที่เห็นแล้วก็ มอเตอร์ไม่ทำงานนะครับ มาดูอาการกันแล้วกันปั่นหมาดก็ไม่ได้นะครับหลายอาการอยู่ ลองอาการแรกก่อน ประตูล็อกนะครับแต่รุ่นนี้บางทีประตูจะล็อกยากหน่อย เวลาขึ้นกดสตาร์ทนะฮะ น้ำเข้าช่องแรกนะครับ โอเคตัดไปนะครับน้ำไม่เข้าช่อง2ด้วยนะครับ นี่คืออาการแรกนะครับ น้ำเข้าช่องแรกไม่น้ำไม่เข้าช่อง2โอเคยังไม่แกะเครื่องนะครับ เราก็จะอยู่อย่างนี้นะฮะไม่ออยเลอร์อะไรนะครับประตูก็โชว์ว่าล็อกกุญแจ มอเตอร์ก็ไม่หมุนอะไรนะครับ โอเคนี่คืออาการแรกครับ ออกสปินนะครับ ขึ้น14กด โอเคมีน้ำเข้าอยู่ มีเสียงมอเตอร์เด่นนะฮะ มีน้ำออกอยู่นะครับ โอเคเรียนน้ำออกอยู่ แต่ก็มอเตอร์ไม่หมุนเหมือนกัน เวลาขึ้นอย่างนี้ ถังไม่หมุนนะครับ โอเค อาการประมาณนี้แหละครับ โอเคนี่มันอยู่ห้องน้ำมีความชื้นเดี๋ยวจะมาแกะฝาหลังด้วยก่อนปิดกล้องกันนะครับ แล้วเลื่อนถังมาแล้วก็ถอดด้านหลัง โอเคแกะมาแล้วนะครับ ตัวนี้ซีนอยน้ำเข้าอยู่นี่นะครับ กล่องที่นี่ เชอร์อยู่นี่นะครับ3สายนี่รุ่นนี้ สำคัญต้องวัดไฟกล่อง นี้นะ โดนดูดมาเยอะแล้ว
ผมถอดปลั๊กเลยครับผม
ครับต้องปิดเบรกเกอร์แล้วครับ นี่สายนี่นะไฟเข้านี่นะฮะ สายมอเตอร์นี่เดี๋ยววัดโอห์มมอเตอร์ดูเอานะครับชุดนี้ จะได้ไม่ต้องถอดข้างล่างนะครับถอดฝาออกนะฮะฝาครอบออก ประมาณนี้นะครับเผื่อ ใครต้องใช้ สีน้ำเงินนี่เป็น น้ำเข้าอยู่นี่นะฮะ ชุดนี้นะ มอเตอร์น่าจะชุดนี้นะครับเดี๋ยววัดโอห์มแล้วก่อน สรุปตัวนี้ไม่ใช่มอเตอร์นะประตูนะ โอเค ประตูนี่นะครับ มอเตอร์อยู่ชุดนี้ มันจะคล้ายๆกันนะครับ ตั้งมัลติมิเตอร์คูณ10นะครับ สีแดงนี่เป็นวัดรอบนะครับ ผมจะเช็คให้หมดแล้วกัน ปกติใช้งานหนักไหมพี่
ไม่ครับ ก็ส่วนมากก็ศุกร์เสาร์ครับ
200 โอห์มนะ สีเหลืองโอห์ม
ซักนอกแล้วมันหยุด
คู่นี้ไม่มีโอห์มนะครับ คู่เหลืองไม่มีโอห์ม
มีนิดนึงขยับ
ครับเอาอีกคู่หนึ่ง คู่ใครคู่มันเลย จะวัดยากนะเหลือง คู่แรกขึ้นนะ โอห์มต่ำๆมันไม่ขึ้นนะ ไม่รู้ฟิวส์มันขาด มีแปลงฐานจริงด้วย แต่รุ่นนี้มันยังใหม่นะ1 โอห์มนะครับคู่แรก1 โอห์ม คู่สองไม่มีโอห์ม จับคู่แรกแล้ว อ๋อคู่นี้ขึ้นอย่าง2กับ 2กับ5นะมีโอห์มอยู่2 โอห์ม บางทีมันไขว้ไงบางรุ่นมันไขว้ จะมีคู่หนึ่งไม่ขึ้นอยู่ ลองวัดดูแล้วคู่เหลืองนี่ไม่ขึ้นนะฮะ ติดกระแดงนี่นะ คู่นี้กับคู่นี้ไม่ขึ้นนะฮะ โอเคไม่ใช่ปัญหาว่าอีกที ไฟเราลองมาเช็คไฟนี่ก่อน เช็คโอห์มตัวสีน้อยน้ำเข้าก่อนนะฮะตอนนี้ ไล่ตามสีนะตอนนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับนี่ แถบแดงนี่ วัดคู่นี้ก่อนนะครับ ไอ้ 5K นะตั้ง 1K คู่2นะครับ 5K แล้วกันนะฮะสีน้อยไม่ขาดนะฮะ โอเคครับก็ต้องไล่ตามซ็อกเก็ตนี้ไปนะครับ ว่าคู่นี้ไปต่ออะไรนะด้านล่าง ต้องรื้อฝาหลังให้ดูทีนะฮะ
ไปอยู่กับเล็กหน่อย
ยกคือกระสอบเข้าได้อยู่ โอเคขันน็อตออกครับ น็อตเบอร์7มั้งตัวนี้7มิลนะฮะ8มิลนี่แหละ
นี่
ในเบื้อง
เพจเอาดิ
ในเบื้องใน YouTube เอาครับ นี่สายพานนะครับ มอเตอร์ก็ Universal โอ้ นี่ดำปีแล้วเนี่ย ทำงานหนักอยู่บ้างเนี่ย แบบนี้นะ
ศุกร์กับเสาร์เสาร์อาทิตย์ อาทิตย์ละครั้ง
ตามหลักที่ซ่อมมารุ่นนี้ไม่เคยเจอเสียเนี่ย เบอร์นี้นะ PJE 11196 ซ็อกเก็ตมอเตอร์อยู่นี่นะครับ ถอดเนี่ย ตัว สี่ตัวแล้วมั้ง งานเข้าแล้วบล็อกตัวต้องใช้ตัวยาวนี่มัน ช่างว่าจะซื้อมีซื้ออยู่ มือนี่แหละแต่ว่าของเพื่อนมันครบชุดนะ
อ๋อ
ไม่ใช่ข้อต่อของลูกค้านะข้างในเป็นตัวสั้น ยังไม่ได้ทอยใหม่อยู่ ที่ทอยใหม่แล้วเจอรุ่นนี้บ่อยๆอ่ะ โอเครุ่นนี้ต้องเอียงด้านข้างนะครับ
ถอดน็อตสี่ตัว
ละผมจะ ถอยมาด้านหลัง ต้องดูก่อนว่าคู่ไหนนะครับ
มาแล้วครับ
ตัดสายขึ้นบนไทยก่อน โอเคครับ ก็วัดโอห์มนะเขียว เขียวกับขาวนะตรงฐานมอเตอร์นะครับ ฐานก็มองว่ามีอยู่นะ ตอนนี้ยังไม่เคยเจอว่าฐานหมดนะ ยังใหม่อยู่ ใหม่นี่8 ปีแล้วใหม่8 ปี ตั้งคูณ1นะครับ นี่นะขึ้นนะ
ปีเพิ่งมาใช้ปีไหนวะ ปี เพิ่งมาใช้5 ปี
ครับ
เพิ่งมา8 ปีเพิ่งใช้5 ปี
ต้องดูก่อนว่าคู่ไหน
มาเอานี่ใช้ก่อน
คู่มอเตอร์ มันจะเข้าข้างในนะครับเดี๋ยว นะถอดกัน โอเคลองมาดูแล้วก็ไม่ขึ้นก็คือนี่นะฮะ ส้มน้ำตาลนี่นะ ส้มเขียว เขียวดำขึ้น เขียว เขียวไม่ขึ้น ขึ้น เขียวน้ำตาล น้ำตาลขึ้นนะครับไอ้ดำน้ำตาลขึ้น ขากลาง เขียวส้มนะฮะเขียวส้มไม่ขึ้น เขียวส้มไปข้างในมอเตอร์นะฮะ คู่นี้นะ เขียวส้ม เดี๋ยวต้องลองวัดไฟดู ว่าไฟมันมาเส้น เขียว หรือส้มนะครับ ฐาน spark เลย หยุดแล้ว หยุดแล้วมั้ง
ตัดแล้ว หมุน อ๋อ
ฐาน spark ฝั่งขวา ติดพี่ ติดก็ฐาน spark วัดโอห์มก็อยู่ตรงฐาน spark
ติดไหม
ครับปิดเลยครับ สีส้มไม่เชื่อมไหมนะสีขาว ตั้งคนหนึ่ง โอเค ฐานจริงด้วย
ทานไว้
น่าจะผ่าน เห็นมัน spark มัน spark ไม่ได้อะพวกนี้
อ๋อ
เดี๋ยวปัญหาคือบล็อกนี่แหละนะ บล็อกต้องตัวจิ๋วๆ
ไหนถ่าน
มาดูนะครับถ่านไม่หมดนะครับ แต่มันขาดนะครับ
ไม่หมดแต่มันขาด
ยังว่าอยู่ในซ่อมมายังไม่เคยเจอหมดนะรุ่นนี้
มันขาดยังไงพี่
ขาดข้างใน
ถ่านหัก
1 1 1 3 1 3 9 3 MF นะครับ ปิ่งขาดด้านใน spark ว่าอยู่ว่าแต่ซ่อมมายังไม่เคยเจอหมดรุ่นนี้ โอเค ขอเปลี่ยนสักพักครับไม่สะดวกมือเดียว โอเคครับ ตอนนี้ก็ เปลี่ยนฐานแล้วนะครับมาวัดนี่ เขียวส้มเนาะ อาจจะขึ้นนี่ ตั้งคูณ1นะครับ อยู่ที่7 โอห์ม โอเคแล้วดูเปิดเครื่องดูอีกทีนะครับเดี๋ยวต่อเสียบสายกัน โอเค ตั้งวัดตรงฐานนะครับ ตั้งปั่นหมาดนะครับดู ไฟอีกทีนะครับ เสียบซ็อกเก็ตไปแล้ว ทีนี้มาเลย อ๋อต้องดังแป๊กก่อน เสียงมอเตอร์เดินนะครับ ไฟยังไม่มา ตั้ง AC 250 โวลต์ จับไว้ก่อน โหลดใช่
อืม
โอเคเริ่มมาแล้วนะครับ นี่ก็ใส่สายพาน โอเคตอนนี้ไม่เกิน50โวลต์นะครับเอ้ย10โวลต์ แรกๆนะตั้ง250ตั้ง250ไม่ค่อยเห็นนะฮะตั้ง50แล้วกัน นี่วัดตรงแปลงถ่านนะครับ โอเคติดนะครับ
อืม รอก่อนรอบแรกอืม
โอเคประมาณนี้แหละเอาปิดก่อนพี่หมดแล้วประกอบแล้วครับพอแล้ว โอเค ก็ลองกัน ลองเรื่องน้ำก่อน ก็ใส่สายพานแล้วนะครับ
อีกรอบหนึ่ง
ช่างหมุนเข้า
น้ำล้างผงอีกรอบหนึ่ง
ช่างสอง มอเตอร์ on นะครับ ดังแป๊กรีเลย์ทำงานมอเตอร์หมุน
ถ้าหมุนเสร็จมันถึงจะ
ครับ
ฉีดน้ำรอบสอง
ครับโอเคมอเตอร์หมุนได้
อ่า
น้ำเข้ามอเตอร์หยุดนะครับโอเค
เอาไป
น้ำเข้าสองรอบแล้วนะครับตัดไปตัวนี้ เพื่อความรวดเร็ว
ปั่นมาเลย
off โปรแกรมนะครับ spin นะครับ เดินน้ำออก การก็คือซักไม่ได้ปั่นหมาดไม่ได้นะฮะ โอเคน้ำเดินออกแล้ว เวลาเพิ่ง14 นาที14 นาทียังไม่หมด สั่งรีเลย์ on นะครับ
โอเค ได้
มอเตอร์เริ่มหมุน
อืม
โอเครอดครับช่างรอด
เจ้าของเครื่องก็ไม่ต้องซื้อเครื่อง
สะบัดผ้าละโอเคละ โอเคครับยังไงช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่วยแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับที่ทำงานยังไงครับโควิดก็ระมัดระวังตัวนะครับผ้าปิดจมูกแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับ โอเค ฟีดแล้วนะครับ